ว่าแต่ตัวเหี้ยเลยค่ะ ตัวอื่นๆมันก็ไม่มีโอกาสวิ่งเข้าบ้านเหมือนกัน
งูเงี้ยวเนาะ
โอ้แต่คลิปนี้คนดู7 ล้านครั้งอ่ะ
โอ้โห
ด่าคุณแม่ไปซะแล้ว6 ล้านอ่ะ
ก็สงสารน้องคนโตไงกระโดดหยงหยงอยู่คนเดียวกลัวแล้วก็ไม่มีผู้ใหญ่เลย
ไอ้ที่เขากระโดดหยงหยงตรงนั้นอ่ะพี่บอลคือเพราะว่าแม่เขาอยู่ข้างในไง
ใช่
เขาอยากไปหาแม่เขาไง
แต่จะไปก็ไม่กล้าไง
ใช่
น้องตัวเฮียก็วิ่งพล่านอยู่หน้าประตูเลยนะ
โอ้ตายขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
น้องคงตกใจนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดราม่าสนั่นยังไม่เลิกนะครับหลังจากน้องแพรรี่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องคนที่ไปหาประโยชน์กับความเชื่อเรื่องปีชงปรากฏว่าหมอลักษณ์ฟันธงออกมาฟาดกลับเลยเรียกคนที่วิจารณ์เรื่องปีชงเป็นพวกลักกะเพศครับ
คุณไม่รู้หรอกว่าโลกของคุณเปิดมุมมองให้ใครอีกหลายคน เวลาที่คุณมุ่งมั่น คุณสร้างแรงบันดาลใจให้คนอีกมากมาย
ความสนุกของคุณ สร้างรอยยิ้มให้กับโลกอีกหลายใบ
คุณรู้ไหมว่าการที่เรายอมรับในตัวตนของเราได้ทำให้ใครหลายคนกล้าเป็นตัวเอง
ลองทำอะไรใหม่ๆเพื่อเปิดมุมมองที่แตกต่าง
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน
แค่สิ่งเล็กๆก็ช่วยเติมกำลังใจให้เราได้
ไม่ว่าสิ่งดีๆที่คุณทำจะเล็กหรือใหญ่ คุณได้ช่วยหมุนโลกของเราให้น่าอยู่ ดื่มเนสกาแฟ แล้วออกไปทำอะไรดีๆในโลกของคุณ
โลกของคุณ
โลกของคุณ
โลกของคุณ โลกของคุณ โลกของคุณ โลกของคุณสร้างแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคน
สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทายาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกันยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
รู้ไหมการลดเสียงในโฆษณาช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณเพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุนแถมมีหลายเฉดสีให้คุณเลือกสวยปิดผมขาวได้สนิทให้สีผมสวยด้วยตัวคุณเองสิคะเลือกสวยได้ในแบบที่คุณโอเค
ปิดผมขาวง่ายๆไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
หากร่างกายขาดวิตามินซีแนทซีแบบเม็ด และแนทซีเอสเตอร์แบบชง จะแบบเม็ดหรือแบบชง ก็ใช้รักษาอาการขาดวิตามินซีได้แนทซีจาก
Mega We Care.
นอนน้อยงานเยอะรอบดวงตาเลยฟ้องว่าเหนื่อย
ใหม่ L'Oreal Paris Glycolic Bright Eye Serum ด้วย Glycolic Acid Niacinamide และวิตามิน CG รอบดวงตาดูสดใสขึ้น ความหมองคล้ำดูลดเลือนลง 49%ใน 2 สัปดาห์ Glycolic Bright Eye Serum จาก L'Oreal Paris
ครบเครื่องเรื่องเฟอร์นิเจอร์และการแต่งบ้าน ยิ่งใหญ่ระดับเมกะโชว์ เฟอร์นิเจอร์เมกะโชว์ 13-21 มกราคมนี้ ที่ Impact เมืองทองธานี
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาน้ำแก้ร้อนในเขาคุยจากอ้วยอานโอสถแก้ไข้ตัวร้อนผลิตจากสมุนไพร 100% อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รสสาหร่ายอร่อยเข้มเต็มซอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
7 โมงพอดีเลยค่ะ คุณผู้ชมยังอยู่กันที่เรื่องของปีชงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครปีชงต้องแก้ตั้งแต่ต้นปี ก็เลยทำให้ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้ว่าจะผ่านมาเพิ่ง
อืม
10 วัน มีคนพูดถึงกันแล้วว่า คนเกิดลัคนาราศีนี้ปีมะโรงชงใหญ่เลยก็ต้องไปแก้ชงกันไป
อืม
แล้วคนที่ออกมาฟาดหลังจากที่น้องแพรรี่หน้าฉ่ำก็ออกมากระหน่ำด่าเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าคนที่เชื่อปีชงก็มีแต่พวกโง่ค่ะ
ใครที่มึงกล้าบอกว่า365วันสมมติปีที่แล้วมึงไม่ชงอย่างเงี้ย365วันที่ผ่าน